สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัดมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณ พร้อมโปรโมทงาน ทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 089 889 2654 093 460 4666 บริหารงานทัดพระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096 768 4595 081 357 0422 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรปราการ จัดกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดสมุทรปราการประจำปี 2568 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกับส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงาน องค์กรลูกจ้างผู้ใช้แรงงาน องค์กรนายจ้างและสถานประกอบกิจการในจังหวัดสมุทรปราการ จัดกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดสมุทรปราการประจำปี 2568 โดยมีนายณัชวัลย์ อัลภาชน์ เตชะเสน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานกล่าวเปิดงาน พร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น และชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ โดยมีนายนิคมทับทิมธงชัย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรปราการกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และผู้ให้การสนับสนุนเข้าร่วมงาน และมีนายไพวงษ์ชำนินาวากุล ประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ นายธนกิจปิยศิรินันท์ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ถาวรมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ดร.สังวาลย์เกตงาม ประธานที่ปรึกษาสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค ตลอดจนคณะกรรมการเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการร่วมให้การต้อนรับ ณ มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ซอยท้ายบ้าน 17 ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีตัวแทนจากองค์กรลูกจ้าง องค์กรนายจ้าง สถานประกอบการ และนายจ้างเข้าร่วมกิจกรรม CSR ร่วมบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น และชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นอาทิเช่นข้าวสารปลากระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำดื่มผ้าอ้อมสำเร็จรูปสำหรับผู้ใหญ่แพมเพิร์สขนาด free size อุปกรณ์ทางการแพทย์ในการกู้ชีพ เช่นชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติ AED เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ชนิดพกพา ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 093 460 4666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน